อ่าวันนี้สวัสดีครับทุกท่านอ่าวันนี้พามาชม เหรียญที่เรียกว่า อีกหน่อยจะกลายเป็นตำนานนะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็หาคนขายแทบไม่มีแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าเหรียญอ่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเหรียญจิ๊กโก๋สามแชะ คำว่าสามแชะที่ต่อท้ายเนี่ยก็คือ คนที่ใช้ เหรียญรุ่นเนี้ย เคยโดนยิงด้วย ปืนลูกโม่นะครับปืนลูกโม่ที่สับไม่แตกสามครั้งติดต่อกันนะครับ ดังแชะแชะแชะนะครับ ก็เขาก็เลยเรียกว่าจิ๊กโก๋สามแชะ นะครับ สร้างผู้สร้างเนี่ยสร้างในปีสองห้าสองแปดนะครับ แล้วก็ นำออกมาแจก ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ปลุกเสกอยู่สามปีอ่าปลุกเสกอยู่สามปีนะครับ ชนวนก็ใช้ชนวนของพระกิ่ง วัดดังๆต่างๆนะครับแล้วก็ปลุกเสกตามวัดดังๆต่างๆเนี่ยอยู่สามปีนะครับ แล้วถึงนำออกมาแจก ผู้สร้าง อันนี้เหรียญนี้ไม่ได้ออกจากวัดนะครับผู้สร้างเป็นเศรษฐีปากเกร็ดนะ เหรียญ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ วัตถุดีวัตถุดิบดีนะครับวัตถุดิบดี วัตถุเป็นมงคลนะครับจิตเป็นกุศล อ่าสร้างด้วยจิตใจอันเป็นบริสุทธิ์นะครับพระก็มีความศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เป็นเหรียญสี่โค้ดนะครับสี่โค้ดเนี่ยจะเห็นตอกตัวนะนะครับตอกตัวนะสี่ตัวนะครับ เป็นเหรียญซึ่งแจก ผู้ใหญ่นะครับในวันงาน สร้างแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับสร้างแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อ่าองค์นี้เป็นกระไหลเงินนะอ่าองค์นี้เป็นกระไหลเงิน เนื้อเนี่ยทุกเหรียญทุกเหรียญเหมือนกันหมดนะครับจะเป็นกึ่งกึ่งเนื้อนวะ เพราะว่าท่านรวบรวม อ่ารวบรวมชนวน ของพระกิ่งต่างๆจากวัดต่างๆมาเยอะนะครับ ก็เนื้อก็จะผสมปนเปกันไปนะเนื้อออกกึ่งกึ่งนวะนะครับ ส่วนใหญ่สี่โค้ดจะเป็นกระไหลเงินนะอ่าส่วนใหญ่สี่โค้ดจะเป็นกระไหลเงิน ตอนนี้เกเยอะนะอ่าเกระบาดค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆแล้วก็ ให้ให้ให้ดูพวกโค้ดต่างๆนะครับเนี่ยโค้ดต่างๆจะได้สัดส่วนนะ นะโค้ดต่างๆจะได้สัดส่วนนะครับ โค้ดต่างๆเนี่ยลายผมหลวงปู่คมชัดมาก แล้วก็พวกตัวโค้ดต่างๆเนี่ย จะคมชัดและได้สัดส่วนนะครับ จะไม่หัวยาวหางยาวเป็นพิเศษนะเนี่ยเนี่ยดูโค้ดได้นะครับ เนี่ยเหรียญนี้เหรียญนี้อีกหน่อยเป็นตำนานแน่นอนนะครับ อ่าสร้างแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ จำนวนการสร้างทั้งหมดรวมทุกเนื้ออ่ารวมทุกทุกแบบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หกสิบ เหรียญนะครับ เป็นเหรียญณเดียว หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญสี่ณแบบนี้ที่แจกแขก แขกผู้ใหญ่นะอ่าหนึ่งร้อยเหรียญ แล้วก็อีกสามสิบเหรียญเป็นเหรียญตอกเลขล่างนะครับ แจกญาตินะครับ แล้วก็อีกสามสิบเหรียญเป็นเหรียญเป็นเหรียญตอกเลขข้างนะครับ แจกญาติเหมือนกันนะครับ สร้างทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ สี่ณนี้มีแท้ๆแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ อ่า พระองค์นี้อยู่ในการครอบครองของผมนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม